โดยเรื่องนี้นะคะนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าตามที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเปิดให้นายจ้างและสถานประกอบการที่จ้างแรงงานข้ามชาติที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวพร้อมรูปถ่ายต่อกรมการจัดหางานผ่านทางเว็บไซต์ work permit สองพันยี่สิบสี่ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และให้ยื่นขอใบอนุญาตทำงานพร้อมเอกสารและหลักฐานเช่นใบรับรองแพทย์เอกสารประกันสุขภาพเอกสารประกันสังคมและเอกสารนายจ้างภายใน สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พร้อมชำระค่าธรรมเนียมค่ายื่นคำขอฉบับละ หนึ่งร้อย บาทและค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานฉบับละ เก้าร้อย บาททั้งนี้หากดำเนินการไม่ทันภายในระยะเวลาที่กำหนดการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและการอนุญาตทำงานจะสิ้นสุดลงส่งผลให้แรงงานข้ามชาติกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายนะคะฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทและต้องถูกส่งกลับประเทศต้นทางรวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา สอง ปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับโทษนายจ้างสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานฝ่าฝืนมีโทษเช่นกันนะคะโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนหากกระทำผิดซ้ำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปีค่ะ